สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องบทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะครับ บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสสำหรับรูปสามเหลี่ยมใดๆถ้ากำลังสองของความยาวของด้านด้านหนึ่งเท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้านนั้น แล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก หรือก็คือ ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองเท่ากับด้านประกอบมุมฉากด้านที่หนึ่งยกกำลังสองบวกกับด้านประกอบมุมฉากด้านที่สองยกกำลังสอง หรือในสูตร c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองเมื่อ c แทนด้านตรงข้ามมุมฉาก และ a กับ b แทนความยาวด้านประกอบมุมฉากทั้งสองด้าน ตัวอย่างจงพิสูจน์ว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ จากเดิมเนี่ย ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราจะรู้ว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน แล้วค่อยหาด้านที่มันหายไป อย่างเช่น ให้มาสามกับสี่ สามเหลี่ยมนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากให้หาด้าน เอ บี เราก็ใช้สูตรพีทาโกรัสหา แต่การพิสูจน์ว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย เราจะใช้บทกลับบทกลับมันก็คือเขาให้ด้านมาทั้งสามด้านเลย เหลือแค่ว่าเราไปแทนในสูตรเนี่ยแล้วมันจะเป็นจริงไหมถ้าเป็นจริงก็เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากถ้าไม่จริงก็ไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก จากรูปกำหนด ให้ a เท่ากับสาม b เท่ากับสี่แล้วก็ c เท่ากับห้า ทำไม c ถึงเท่ากับห้า c เป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาวมากกว่าด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้าน เราก็มาแทนเอาด้านที่ยาวที่สุดแทนให้ c ก็แทนไป จากสูตร c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง เราก็มาดูว่า c ยกกำลังสองเนี่ยมันได้จากห้ายกกำลังสองก็เป็นยี่สิบห้ามันเท่ากับ a ยกกำลังสองกับ b ยกกำลังสองเนี่ยบวกกันมันเท่ากันไหมมันก็จะได้เป็น c ยกกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า a ยกกำลังสองคือเก้าบวกกับ b ยกกำลังสองคือสิบหกเท่ากับยี่สิบห้า มันเท่ากัน c ยกกำลังสองมันเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองมันเท่ากันแบบนี้แสดงว่า รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก สรุป จากเดิมพีทาโกรัส ให้มาสูตรเลย c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง c แทนด้านตรงข้ามมุมฉาก a กับ b แทนด้านประกอบมุมฉากแต่ละด้าน ต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนถึงจะขึ้นสูตรนี้ได้ส่วนบทกลับ คือเอาความยาวด้านใส่เข้าไปในสูตรนี้ สูตรเดียวกัน ถ้ามันเป็นจริง ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ถ้าแทนเข้าไปแล้วไม่เป็นจริง คือ c ยกกำลังสองไม่เท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง มันจะไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ตัวอย่างแรก ให้ความยาวมา สอง หน่วย สาม หน่วย สี่ หน่วย จำเอาไว้ว่าด้านที่ยาวที่สุดเนี่ยคือ สี่ หน่วย เราจะแทนให้เป็น c คำนวณออกมา c ยกกำลังสองได้เป็น สิบหก สิบหก a ยกกำลังสองคือ สี่ b ยกกำลังสองคือ เก้า มันบวกกัน มันได้เป็น สิบสาม c ยกกำลังสอง มันได้ สิบหก ใช่ไหม สิบหก ไม่เท่ากับ สิบสาม เพราะฉะนั้นความยาวของ สาม ด้านนี้มันไม่ใช่ความยาวของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็ตอบว่าข้อนี้ไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ต่อมาตัวอย่างที่สอง สิบหก หน่วย สิบสอง หน่วย แล้วก็ ยี่สิบ หน่วย เหมือนเดิม เอาด้านที่ยาวที่สุดแทนตรงไปใน c จะได้เป็น c ยกกำลังสองเท่ากับ สี่ร้อย a ยกกำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ b ยกกำลังสองเท่ากับ สองร้อยห้าสิบหก เอา a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองมาบวกกัน ถ้ามันบวกกันเสร็จมันได้เท่ากับ สี่ร้อย สี่ร้อย มันเท่ากับ c ยกกำลังสอง แสดงว่าข้อนี้เป็นจริง c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง ก็แสดงว่าความยาวสามด้านนี้เป็นความยาวของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ทำนองเดียวกันก็เปลี่ยนเลขเฉยๆ เอาด้านยาวสุดไปใส่ใน c ยกกำลังสอง c ยกกำลังสองได้สามร้อยหกสิบเอ็ด a ยกกำลังสองได้หกสิบสี่ b ยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เอามาบวกกัน a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองออกมาได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ไม่เท่ากับ สามร้อยหกสิบเอ็ด ก็แสดงว่าข้อนี้ไม่เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ทีนี้มาดูใบงาน ใบงานที่ หนึ่งจุดหก อยู่ในราชาออนไลน์ ใบงานก็มีตัวอย่างให้ดูเหมือนกัน ตัวอย่างแรก เหมือนเดิมเลย ความยาว สาม หน่วย สี่ หน่วย แล้วก็ ห้า หน่วย เอาด้านยาวสุดคือ c แทนด้วยเลขที่ยาวที่สุด มากที่สุดก็ไปแทน c เท่ากับ ห้า คำนวณออกมา c ยกกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้า a ยกกำลังสองเท่ากับ เก้า บวกกับ b ยกกำลังสองคือ สิบหก ได้มาเท่ากับ ยี่สิบห้า แสดงว่าข้อนี้เป็นจริง c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง แสดงว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก ส่วนตัวอย่างที่สอง สามหน่วย สี่หน่วย หกหน่วย เลขมันก็เปลี่ยน เขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าเลขมันไม่ใช่ c ยกกำลังสองได้สามหก สามสิบหกเนี่ยมันไม่เท่ากับ เก้าบวกสิบหกก็คือยี่สิบห้า สามสิบหกไม่เท่ากับยี่สิบห้าแสดงว่าข้อนี้ความยาวสามด้านนี้ไม่เป็นความยาวของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มาดู โจทย์เขาให้ความยาวมาสามด้าน หก แปด สิบ จงพิสูจน์ว่าเป็นความยาวของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากไหม เอาที่ยาวที่สุดแทนด้วย c c เท่ากับสิบ a กับ b เนี่ยก็เอาสองด้านที่เหลือใส่เข้าไปกลายเป็นหกเป็นแปด a ยกกำลังสอง หกยกกำลังสองได้สามสิบหก b ยกกำลังสองก็ได้เป็นหกสิบสี่ แปดยกกำลังสองได้หกสิบสี่ c ยกกำลังสองก็เป็นสิบยกกำลังสองได้หนึ่งร้อย a ยกกำลังสองคือสามสิบหกบวก b ยกกำลังสองคือหกสิบสี่บวกกันได้หนึ่งร้อยดังนั้น c ยกกำลังสองเนี่ยเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งร้อยมันเท่ากันแบบนี้แสดงว่าเป็นจริง เป็นจริงปุ๊บรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากข้อต่อไปข้อที่สอง สิบห้าหน่วยเอ้ยสิบสองหน่วยห้าหน่วยแล้วก็สิบสามหน่วยเอาด้านยาวสุดคือสิบสามให้เป็นความยาวของ C คือสิบสามไว้ที่ C A กับ B ก็เอาอันไหนขึ้นก่อนก็ได้สิบสองคือ A B คือห้า ยกกำลังสอง สิบสองยกกำลังสองก็ได้เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ B ยกกำลังสองก็คือห้ายกกำลังสองได้ยี่สิบห้า C ยกกำลังสองก็คือสิบสามยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บวกยี่สิบห้าบวกกันได้เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้ามันเท่ากันแบบนี้ก็ขึ้นเลย c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า c ยกกำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเหมือนกัน แสดงว่ามันเท่ากันแบบนี้ แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉาก ข้อต่อไปข้อที่สาม สิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เหมือนเดิม เอาด้านที่ยาวที่สุดแทนลงไปใน C C เป็น สี่สิบเอ็ด ส่วนสองด้านที่เหลือเป็นด้านประกอบมุมฉากก็เอาไหนไว้ก่อนก็ได้ มันค่าเท่ากัน A เป็นสิบ B เป็นสี่สิบ A ยกกำลังสองก็คือสิบยกกำลังสอง สิบคูณกันสองครั้ง ได้เท่ากับหนึ่งร้อย B ยกกำลังสอง ก็คือสี่สิบยกกำลังสอง สี่สิบคูณกันสองครั้ง ได้หนึ่งพันหกร้อย สุดท้าย C ยกกำลังสองคือสี่สิบเอ็ดยกกำลังสอง คือสี่สิบเอ็ดคูณกันสองครั้ง ได้เท่ากับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด A ยกกำลังสอง ก็คือหนึ่งร้อยบวก B ยกกำลังสองคือหนึ่งพันหกร้อย บวกกันได้เท่ากับหนึ่งพันเจ็ดร้อย จะเห็นว่า C ยกกำลังสอง คือหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด มันไม่เท่ากับ C ไม่เท่ากับ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสอง ก็คือหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด ไม่เท่ากับหนึ่งพันเจ็ดร้อย แสดงว่าความยาวสามด้านนี้มันไม่เป็น รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ยี่สิบหน่วย ยี่สิบเอ็ดหน่วย ยี่สิบเก้าหน่วย เอาด้านยาวที่สุดคือ ยี่สิบเก้า แทนไปใน C C เท่ากับ ยี่สิบเก้า A เท่ากับ ยี่สิบ B เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด A ยกกำลังสองคือ ยี่สิบ ยกกำลังสอง ได้เท่ากับ สี่ร้อย B ยกกำลังสองคือ ยี่สิบเอ็ด ยกกำลังสอง ยี่สิบเอ็ด คูณกันสองครั้ง ได้เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบเก้า ยกกำลังสองก็คือ ยี่สิบเก้า คูณกันสองครั้ง แปดสิบเอ็ด เก้า สอง สิบแปด สิบแปด ห้า เดี๋ยวขอแก้ตัว เก้า เก้า แปดสิบเอ็ด เก้า สอง สิบแปด สอง เก้า สิบแปด สี่ เป็นห้า โอเค ได้เท่ากับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด จะเห็นว่า a ยกกำลังสองคือ สี่ร้อย บวกกับ b ยกกำลังสองคือ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด บวกกันได้เท่ากับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด เท่ากับ c ก็เท่ากับ c ยกกำลังสองเลย แสดงว่า c ยกกำลังสอง เท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองหรือก็คือ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด เท่ากับ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ข้อที่ห้าจะเป็น square root มันจะอยู่ในบทหลังๆ แต่สอนให้เห็นก่อนว่ามันประยุกต์ข้ามบทได้ root สอง root สอง และก็สี่ root สองมีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง ซึ่งมันน้อยกว่า สี่ อยู่แล้ว แสดงว่า สี่ เป็นด้านที่ยาวมากที่สุดก็ให้เป็น C A กับ B แต่ละอันเป็น root สอง root สอง A ยกกำลังสอง ก็คือ root สอง ยกกำลังสองแบบนี้ เท่ากับ root สอง คูณกันสองครั้ง square root คูณกันเข้าไปข้างใน ได้เป็น root สองคูณสอง ถ้าเป็น root ธรรมดารากที่สอง รากที่สองข้างในมีตัวคูณกันสองตัวเอาออกมาตัวหนึ่งก็ได้เท่ากับสอง แสดงว่า root สองยกกำลังสองเท่ากับสอง b ก็เท่ากันเท่ากับสอง แล้วก็ c ยกกำลังสอง เท่ากับ สี่ สี่ยกกำลังสองได้สิบหก a ยกกำลังสองก็คือสองบวกสองเท่ากับสี่ จะได้ว่า c ยกกำลังสองมันไม่เท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง ก็คือสี่ สิบหกไม่เท่ากับ สี่ แสดงว่ารูปสามเหลี่ยมนี้ ไม่เป็น รูปสามเหลี่ยม มุมฉาก คือข้อนี้ตอนครูพลาดเอง คือตั้งใจว่าจะให้มันบวกกันเนี่ยได้เท่ากับสี่แต่ว่าไม่เป็นไร มันคำนวณออกมาได้เป็นแบบนี้คือเดิมเนี่ย ตรงเลขสี่มันต้องเป็นสองถ้ามันเป็นสองปุ๊บ เป็นสองสมมุติเป็นสองใช่ไหมคือที่ครูตั้งใจไว้ c เท่ากับสอง c ยกกำลังสองก็เท่ากับสี่เราก็จะได้เป็น c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองได้เท่ากับสี่ a ของเราออกมาได้สองบวกสองก็เท่ากับสี่มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากตอนแรกตั้งใจเป็นแบบนี้ แต่ว่าตอนพิมพ์ลืมคิด เพราะงั้นก็ไม่เป็นไรคำนวณออกมาก็ต่อไปว่าเป็นแบบนี้ตามที่โจทย์บอกต่อไปว่าให้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก